ลิซ่าถูกแซะเป็นศิลปินดังทำไมถือไมค์ลิปซิงค์บนเวที Coachella 2023 เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์และเป็นตำนานยืนหนึ่งในประเทศไทยครับของสาวไทยคนแรกที่โด่งดังมากๆ แบบไม่มีอะไรมาฉุดเธอได้จริงๆสำหรับสาวหน้าสวยตากลมโตอย่างกับตุ๊กตาลิซ่า BLACKPINK ครับที่ล่าสุดนั้น เธอก็ได้เดินทางไปแสดง World Tour อย่างสนุกสนานมาหลายประเทศ ก่อนที่จะมีคิว landing โชว์ในเทศกาลเพลงเวทีระดับโลกอย่าง Coachella 2023 ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งที่ 2 แล้วครับที่ลิซ่าได้ไปโชว์สเต็ปและเพลงความฮอตแบบตัวแม่ โดยการแสดงโชว์ในครั้งนี้ครับสี่สาวนั้นโชว์นานกว่า 1 ชั่วโมงครึ่ง เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆ แต่ทว่างานนี้ครับนอกจากทั่วโลกจะตราตรึงโดยทั่วหน้ากันแล้ว แต่ก็ไม่วายครับจะมีดราม่าซึ่งเป็นคอมเมนต์จากแอปพลิเคชันดังแบบ TikTok ที่มีการลงคลิปสั้นๆในช่วงโซโล่เดี่ยว ที่ลิซ่ากำลังเต้น entertain แฟนๆหลายคนนั้นครับ ก็กลับโฟกัสไปที่ไมโครโฟนของเธอไม่ได้ร้องสดซะอย่างนั้น กลับเน้นเต้นอย่างเดียว ทั้งที่ตนเองเป็นนักร้อง โดยชาวเน็ตรายนี้ครับโผล่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเขาลิปซิงค์ด้วยไม่ใช่เหรอครับ ถ้าร้องสดทั้งเพลงผมว่าจะสุดยอดเลยนะฝรั่งชอบมะคนเก่งถ้าลิซ่าร้องสดทั้งเพลงนะฝรั่งทั้งรักทั้งหลงมากกว่านี้แน่นอน ผมว่าพัฒนาขึ้นกว่าตอนเปิดคอนเสิร์ต World Tour ลองไปฟัง World Tour ครับร้องสดแทรกนิดหน่อย แต่งานนี้ร้องสดแทรกเยอะขึ้น อยากให้น้องฝึกเอาทั้งสดไปเลยทั้งเพลงเลยครับ ติ่งงี่เง่ามากแล้ว ระดับโลกเขาร้องสดกันหมดแล้วครับ อย่าเชียร์แล้วพาน้องไม่พัฒนาครับ เขากำลังพูดให้น้องฝึกเยอะๆ จะได้ร้องสดได้ทั้งเพลงไปเลย เอามาว่ากันอย่างนี้ครับ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับออกมาแห่ปกป้องและตอบโต้กับทันทีครับว่า ระดับโลกบางคนเขาก็ลิปซิงค์ครับพี่ เดมา 7-8 ปีแล้วนะครับ จะให้ไปพัฒนาไหนอีก แค่นี้ก็เก่งเกินแล้วครับ ไม่รู้อีก 10 ปีข้างหน้าจะมีใครมาทำได้ขนาดนี้ไหม ระดับโลกก็ใช้ลิปซิงค์นะครับ ร้องสดก็หอบดิ ทั้งร้องทั้งเต้น ต่อให้เป็นผู้ชายฝรั่งยังเหนื่อยเลย อยากให้พัฒนาเข้าใจแต่นึกถึงกายภาพหน่อยจ้า ใครๆก็ลิปซิงค์สมัยนี้ แปลกตรงไหนคะ เรามองเรื่องการเต้นและเสียงมากกว่า เรื่องลิปซิงค์เป็นเรื่องปกตินะ ก็มีแฟนๆนะครับเข้ามาตอบโต้กับชายหนุ่มคนดังกล่าวครับที่เข้ามาเม้นในแอปพลิเคชัน TikTok นี้ครับ มาต่อกันที่สาวมั่นน่ารักคนนี้ครับเจนนี่โชว์ความมืออาชีพตัวแม่ หลังเสื้อผ้ามีปัญหาบนเวทีโคเชล่า สร้างความประทับใจให้แฟนๆทั่วโลกครับหลังจากที่สี่สาว BLACKPINK จีซูเจนนี่โรเซ่และลิซ่าครับขนเพลงฮิตเพลงดังมากมายนั้น ไปเจอจลัดเฉิดฉายในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella 2023 ในฐานะวง headline ของเทศกาลในปีนี้ และหนึ่งในไฮไลท์ที่หลายคนนั้นประทับใจ ก็คือความเป็นมืออาชีพของเจนนี่ BLACKPINK ครับระหว่างที่แสดงโชว์เพลง You and Me ดันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาอีกจนได้ กระโปรงติดกับรองเท้าซะงั้น แต่เจนนี่เธอนะครับก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีเลยทีเดียว พร้อมกับตัดสินใจถอดกระโปรงทิ้งแม่งทันที และตั้งใจทำโชว์เพื่อให้ออกมา smooth ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเอง โอ้งานนี้ครับขอปรบมือให้ดังๆสำหรับเธอไปเลยจ้า และก็ไปต่อกับพี่สาวคนนี้ครับฮือฮาจีซู BLACKPINK ที่งาน Coachella 2023 ช็อตนี้ทำสะเทือนทั้งแผ่นดิน หลังจากการแสดงระดับตำนานของ BLACKPINK ในเทศกาล Coachella ที่จัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ครับจีซูนั้นเธอได้รับความสนใจอย่างมากจาก visual อันน่าทึ่งของเธอครับ จากการแสดงเพลงเดี่ยวเพลงใหม่ของเธอ Flower ในชุดสีแดงฉูดฉาด ไปจนถึงการแสดงเพลงกลุ่มร่วมกับสมาชิกของ BLACKPINK ของเธอในชุดสีชมพูและดำ จีซูนะครับเธอได้แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ใหม่ๆ ที่ทำให้ชาวเน็ตหลายคนนั้นประหลาดใจและก็ประทับใจไปด้วยกัน ชาวเน็ตคนหนึ่งนะครับที่ไปฟอรัมชุมชนออนไลน์ พร้อมกับรูปภาพการแสดงของจีซู โดยหนุ่มคนนี้ครับได้เขียนว่าเธอร้องเพลงสดเก่งมาก และใบหน้าของเธอก็บ้ามาก หรือสวยมากเช่นกัน เธอเท่มากและเป็นตำนาน ฉันภูมิใจมาก เธอบ้าไปแล้ว เธอสวยขนาดนี้ได้ยังไง บ้าไปแล้ว visual ของเธอดังระดับประเทศเลยนะ การเต้นก็ทำได้ดีมากด้วย เธอสวยมาก เธอสบายมาก และเธอก็แสดงได้ดีมาก และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของแฟนๆครับที่มีต่อตัวเธอ ยังอยู่ในโหมดของพี่ใหญ่ของวงอย่างจีซู BLACKPINK คว้าตำแหน่งสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเดือนเมษายน The Korean Business Research ครับเผยผลการจัดอันดับสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปที่มีชื่อเสียงและได้รับความนิยมสูงสุดประจำเดือนเมษายนนี้ โดยใช้ปัจจัยหลายอย่าง อาทิเช่นการถูกพูดถึงผ่านสื่อหลากหลายแพลตฟอร์ม ของเหล่าสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปทั้งหมด 635 ราย มาเป็นเกณฑ์ในการวัดผล จากการรวบรวมสถิติตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม จนถึงวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานี้เองครับ ผลปรากฏว่าจีซูสมาชิกวง BLACKPINK นั้น เธอเป็นผู้ที่ขึ้นครองตำแหน่งสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รับความนิยมสูงสุดประจำเดือนนี้ ด้วยคะแนนทั้งหมด 8,544,173 คะแนน เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วถึง 74.27%ด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่าผลพวงก็มาจากการที่เธอนั้นปล่อยเพลงโซโล่เดี่ยวของตัวเองเป็นครั้งแรก โดย keyword ที่จีซูถูกค้นหาในโลกออนไลน์มากที่สุด ก็คือคำว่า Flower YouTube และ World Tour ซึ่งคำที่เชื่อมโยงกับเธอมากที่สุดก็คือคำว่า งดงาม มีเสน่ห์และดึงดูดใจ นอกจากนั้นผู้คนก็ยังมีความรู้สึกต่อจีซูไปในทิศทางที่บวกทั้งหมด 2.73% อีกด้วย ตามมาติดๆครับอันดับที่ 2 นั้นก็ตกเป็นของมินจีสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่อย่างนิวจีนโดยในเดือนนี้ครับเธอมีคะแนนทั้งหมด 3,377,165 คะแนน ในขณะที่ฮันนี่ครับสมาชิกอีกคนของวงนิวจีนนะครับก็ตามมาติดๆในอันดับ 3 ด้วยเช่นกันในผลโหวตคะแนน 3,163,464 คะแนนซึ่งช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา 5 สาววงนิวจีนนะครับต่างก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆและก็ได้รับสัญญาเป็น Global Brand Ambassador กับแบรนด์ใหญ่ๆมากมายหลายแขนงอย่างต่อเนื่องอันดับที่ 4 ถัดมานะครับก็ตกเป็นของเจนนี่วง BLACKPINK ด้วยคะแนนสะสม 2,724,103 คะแนนในขณะที่สาวแฮรินครับจากนิวจีนเช่นกันเป็นผู้ที่คว้าอันดับที่ 5 ด้วยคะแนนสะสม 2,482,514 คะแนนโดยสมาชิกอีก 2 คนของวง BLACKPINK นะครับอย่างโรเซ่และลิซ่าต่างก็ติดอันดับท็อป 10 ด้วยกันทั้งหมดเช่นเดียวกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ
Just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5, 10-year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.